ล้านรอยชอล์กร้อยรอยไม้นั้นด้วยรัก หมายใจจักปลูกปั้นสู่ฝั่งฝัน เฝ้าอบรมบ่มเพาะสารพัน สู้บากบั่นสรรสร้างอย่างเต็มใจ เรือเทียบท่าราพายจอดสนิท แจวส่งศิษย์รุ่นสู่รุ่นมาแต่ไหน จากนี้ล้าแรงแล้วไม่รับใคร หวังเพียงให้ศิษย์ของครูจงโชคดี
สวัสดีครับ ผมดร.ไพฑูรย์การเพียร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ปัจจุบัน ได้มีโอกาสกลับคืนมาท้องที่ของเราในศูนย์เครือข่ายที่ 3 ต้องขอบคุณท่านประธานศูนย์เครือข่ายที่ 3 เป็นอย่างสูง ที่ให้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเกษียณอายุราชการในครั้งนี้ สำหรับการศึกษาของผมนะครับสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกการศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา ลักษณะการทำงานที่ผ่านมาเราจะใช้ใจต่อใจให้ใจซึ่งกันและกัน แล้วเราจะได้ใจลูกน้องและทีมงานกลับคืนมาหาเรา แล้วงานก็จะสำเร็จคนสำราญงานสำเร็จในที่สุดครับผม หลังเกษียณนี้ ตัวของผมเองก็คงจะยังไม่ได้กำหนดอะไรแน่นอน ก็คงจะเป็นผู้ประเมินภายนอกของสมศ.ต่อไปในโอกาสข้างหน้า ก็คงจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ ผมบุญพิษพิลาสมบัติ ปฏิบัติหน้าที่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระทุ่มราย คติในการทำงานของผมครับ รักและสามัคคีในหมู่คณะ ชีวิตหลังเกษียณนะครับ ก็คงจะประกอบอาชีพพวกเกษตรกรรม แล้วก็ปศุสัตว์ ปัจจุบันนี้ก็ทำการเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไซบีเรียน ขายนะครับ ปัจจุบันนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็ประสานงานแล้วก็ติดต่อได้ครับผม
สวัสดีค่ะ คุณครูสำเร็จนนตานอกค่ะ จากเรื่องมาตลาดไซค่ะ จบการศึกษาปริญญาตรีการประถมศึกษาราชภัฏนครราชสีมาค่ะ คติประจำตัวนะคะ ตัวอย่างที่ดีมีค่าคำสอนค่ะ แผนการชีวิตหลังเกษียณนะคะดิฉันก็จะอยู่ที่รวยรุ่งเรืองฟาร์มฟาร์มควายงามเมืองโคราชค่ะ แล้วก็รวยรุ่งเรืองชุดเช่าค่ะ มีอะไรก็ติดต่อนะคะที่ 0854935664 ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กระผมนายชูชีพมีสะอาดครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดบ้านดอนตะนิน สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ชีวิตหลังเกษียณจะทำเกษตรเพื่อสุขภาพเพื่อนำมาบริโภค โดยในข้อคิดที่ว่า กินผักให้เป็นยา กินปลาให้เป็นอาหาร คติในการทำงาน พัฒนาคนให้เริ่มที่ใจ พัฒนาอะไรให้เริ่มที่ตนครับ
สวัสดีค่ะณัฐิกามีสะอาด ครูโรงเรียนวัดบ้านดอนตะนิน จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เอกประถมศึกษา หลังจากเกษียณก็จะพักผ่อนและเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้าน คติในการทำงาน ความสำเร็จเกิดจากการตัดสินใจลงมือกระทำ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูสำเรียนปักกะละโตค่ะ สอนที่โรงเรียนบ้านหนองแวงค่ะ การศึกษาจบปริญญาโท การบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัย มหาสารคามค่ะ คติ ในการทำงานค่ะ ก็คือจะเน้นนักเรียนเป็นสำคัญค่ะ แล้วก็เอาใจใส่ ดูแลคือมีความตั้งใจแล้วก็เอาใจใส่เพื่อให้เกิดกับนักเรียนค่ะ เพื่อเขาจะได้นำความรู้ที่ได้นะคะ ที่เราตั้งใจใส่ใจ ไปใช้ในการดำรงชีวิตของเขาในภายภาคหน้าค่ะ สำหรับอาชีพหลังเกษียณนะคะ60 plus เนาะภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษ60 plus ก็ ตอนนี้ก็คือวางแผนค่ะวางแผนก็คือมีโครงการสำหรับชีวิตตัวเองค่ะ ก็คือทำโคกหนองนาโมเดลโคกหนองนาที่นาของตัวเองนะคะ ตอนนี้วางแผนมาแล้ว ก็ 2-3 ปีก็เห็นผลค่ะ ก็ เดินตามเท้าของพ่อหลวงค่ะ เศรษฐกิจพอเพียง ก็คือพอกิน พอใช้ พอประมาณ มีเหตุผลมีตัวช่วยตัวเองได้ แล้วก็สังคมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูสำราญเปล่งรัศมี โรงเรียนบ้านวังม่วง อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ชีวิตหลังเกษียณนะคะ ก็คิดว่าจะดูแลรีสอร์ทแล้วก็มีหลานน้อยๆ ก็คงจะได้เลี้ยงดู แล้วก็จะ ใช้ชีวิตหากำไรให้ชีวิตตัวเองด้วยการไปหลั่นล้าที่ไหนๆก็ได้กับเพื่อนๆรู้ใจค่ะ ชีวิตในการทำงาน การทำงานจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยใจเขาใส่ใจเราขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูเกษมศรีชัยโคตรอยู่โรงเรียนบ้านหนองแวงอำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา การศึกษาจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ นครราชสีมาค่ะ คติ ในการทำงานก็คือจงไม่หยุดที่จะพัฒนาตนเองนะคะ หลังเกษียณชีวิตหลังเกษียณอันดับแรกก็จะไปลันลากับคุณครูสำราญก่อนค่ะ ต่อไปก็จะดูแลกิจการช่วยลูกชายนะคะฟาร์มไก่ค่ะ แค่นี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายจักริดศรีรชาติ ครูโรงเรียนดอนกอกเกษสมบูรณ์สามัคคี จบการศึกษาปริญญาตรีศึกษาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับผม ชีวิตหลังเกษียณ ราชการ คิดว่า ก็คง ทำไร่ทำสวน ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเกษตร แล้วก็ เลี้ยงดู หลานๆครับผม
กับผมนายสัตพลจอนอกผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฝาผนังตำบลทุ่งสว่างอำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมาจบการศึกษาเมโทจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม หลังจากเกษียณนะครับก็จะไปทำอาชีพเสริม เช่น เลี้ยงหมูนะครับมีประสบการณ์แล้วก็ปลูกต้นไม้ขาย ดูแลเด็กนะครับดูแลเด็กเป็นบางส่วน ขาดไม่ได้คือเลี้ยงกบเลี้ยงปลาไหลครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน คุณครูวันเพ็ญจิตนอก โรงเรียนวัดบ้านหนองกก จบการศึกษาปริญญาตรี ประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ หลังจากเกษียณอายุราชการแล้ว คิดว่าจะพักผ่อนค่ะ แล้วก็ไปในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ คติ จริงใจ จริงจังกับเด็กไทยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมนายวุฒิไกรเกณฑ์ไทยสงฆ์ ครูคศ3โรงเรียนวัดบ้านหนองคึม จบการศึกษาปริญญาตรีวิชาเอกคณิตศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา คติธรรมในการทำงานครับผมโอกาสที่จะเกษียณขอฝากเพื่อนครูรุ่นน้องนะครับว่า อันครูดีมีอยู่6ยกเป็นหลัก 1แน่นหนักหนักแน่นดุจแผ่นผา 2ปราดเปรียว เชี่ยวชาญการวิชา 3กิริยาสง่างามสมนามครู 4ขันติต่อคารมคำชมติ 5ตรองติริเริ่มเสื่อมให้รู้ 6สอนสั่งสิ่งพิไรให้ศิษย์รู้ ขอคุณครูรู้ไว้ใส่ใจจำ หลังจากเกษียณแล้วนะครับผมก็จะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนกับที่สมัยเป็นเด็กก็คือการ ทำเกษตรกรรมตามรอยบรรพบุรุษครับขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูปิยาสิทธินอก สอนอยู่โรงเรียนบ้านเข้าวิทยาค่ะ จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เอกประถมศึกษาค่ะ ชีวิตหลังเกษียณก็อยากจะเลี้ยงหลาน และท่องเที่ยวค่ะ คติในการทำงานทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ท่านผู้บริหารท่าน พี่น้องเพื่อนครูในสังกัด 03 ที่เคารพทุกท่านครับ ผมนายเจริญดวงมาลัยครับ เคยทำงานในตำแหน่งสายผู้สอนและก็ผู้บริหารโรงเรียนหลายโรงเรียนครับคติในการทำงานครับ คนสำราญงานสำเร็จครับชีวิตหลังเกษียณก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยึดติดอาชีพอะไรนะครับเพราะว่ามีหลักแหล่งที่ไม่แน่นอนครับ ก็คงไปเรื่อยๆตามบริบทของชีวิตครับสวัสดีครับ
ฝนที่ตกทางโน้น หนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมเล่าสู่ กันฟัง